หมายเลขหกสิบเอ็ด
อืมโอ้โห
หกสิบเอ็ดของออร์แกน ออร์แกนออกัสออร์แกน ว่ากันไป สงสัยครูว่าจะได้ของครูใหญ่แน่นอนเลย
โอ้เหลือเยอะน้อยแม่รางวัลเลย
สี่สิบแปดของต้นข้าวปสอง ต้นข้าวปสองนะ โอ้ของขวัญเขาอย่างเท่เลย แปลกแปลกไป
เฮ้ยแทน
แปลกไป
ไอ้พลเองไปไปตักเดินไปไอติมแจกเพื่อนไปพอเรากินเลยไปมันเยอะ กินก่อนอันนี้เขาจับเลยแจกตักให้เลย
อ่า
ช่วยตักแจกให้น้องนั่งกินนี่แหละ อืม
อ่า ได้หมายเลขสี่สิบหก
เออ
ของของแป้ง
แล้วแล้วครูอยากได้ของใครครูได้แล้วเลยเนาะ
อ่าของแป้ง
เออใครได้ของครู ทีนี้ใครจะโชคดีได้ของครู ว้าวห้องเดียวกันให้รางวัลกันเนาะโอ้ เหมือนอันอันเนาะ พี่ให้น้อง
ของแป้งได้หมายเลขสามสิบสี่ สามสิบสี่ของพรทวี อ่ะพรทวี นะลุกไหม อ่ะคนคนหน่อยลูกเวลาเวลาจับ
เออ
คนหน่อย
มันอยู่ข้างล่างมั้งเลยจริงอ่ะอยู่อยู่อยู่ของครูใหญ่อยู่ข้างล่าง
ของผู้ใหญ่ยังอยู่เลยอ่ะ อ่ะต่อไปพรทวี
ฮะ
พรทวีได้หมายเลขสิบเก้าสิบเก้าของทาง
ถ้าได้เบอร์สองดีใจเลยดีใจเลยเบอร์หนึ่งออกไปแล้วเนาะ เอ้ยแบงค์ตามคิวเดี๋ยวให้กินให้น้องก่อนเออ เออไอ ไอแบงค์เอามาแจกน้องเนี่ยต่างไล่ไปตามชั้นก่อนอืม เดี๋ยวได้กิน ไล่ตามลำดับ
อ่าใบได้หมายเลขสิบสี่ น้องเซล เซลเซล เซล จำของตัวเอง โอ้เก่งมากเลย อ่ะมองกล้องมองกล้อง
ถ้าเรียกไกลๆเนี่ยโกหกแน่นอน หมดสิทธิ์อันนี้หมดสิทธิ์แล้วเหลือโออันนี้หมดสิทธิ์โอ้หมดสิทธิ์หมดสิทธิ์ อ่าหมดสิทธิ์หมดสิทธิ์เนาะเออ
หมายเลขแปดของครูแป้ง
โอ้
แล้วค่ะเริ่มออกแล้วค่ะของคุณครู นั่นได้
เฮ้ยอีจาเขาไหมอีจาไว้โอกาสดูด้วยเออ ใครได้ของครูอีกเนาะ
อ่าคุณครูแป้งจ้าค่ะ
เจม ได้ยังได้จับยัง โอ้มีสิทธิ์ลุ้นครูเนาะเออ เออ
พี่ออม ครูแป้งครูแป้งได้หมายเลขยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดของใคร น้องออม